กิจกรรมสวดมนต์ความเพียงพระปิดตาลอดเศรษฐีเราหลวงปู่ทวดครั้งที่32วนันที่11ธันวาคม2568วันนี้เป็นคร,นรั้งที่32ตรงกับวันที่11าพฤษภาคมตรงกับวันที่11ธันวาคม2568ข้าพเจ้าสิดาวันชินภูมิชัยขอเป็นวาจาสัพยาพุทธมนต์ สวัสดิ์เป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริยาบูชาแต่องค์พระขวานปฏิเพราเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จคุณหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งกูบาลอาจารย์ที่เป็นเจ้าของวิชาจินดาบาลีขอเทเพเทวดาจ่าทั้งหลายโปรดจงมาอนยมุนมธนาในการสวดสาตย์เพียรของข้าพเจ้านี้ขอ,นนข,นนาาของหลวงพแห่งคุณพระรัตนใจรูบาอาจารย์และ,ทะเทพเทวา่าทั้งหลายโปรดจงบัรดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาตย์เพียมนต์ต่อไป บทสวดชูนุเทวดาสัมมันตาสกาวาเลสุอัตตาคัสสันตุเทวดาสัตถมังมุนิกาสัสสุนันตุสักขะโมคคตังสักเทกามจารุเปชีริสิกาลัตเตยสันตะริเควิมาเนทิเปรัตเถสักขะมีจารุวนาคเฮนีเคหาวัตถุมิเคเตปุฆมาจยันตุเทวาชลาธรวิสเมยะคาคันทพะนาคาติกันตาสันติเกยามุนีวาละวัจนาสาวะโวเมสุนันตุธรรมะสองนักโรยามพระทันตาธรรมะสองนักโรยามพระทันตาธรรมะสองนักโรยามพระทันตา บทสวดนามาการสิทธิท <hi> าธรรโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวตัวระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคิริยทาธรรนาทิเมสรนงอัญญพิทูเมสรนวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานาทิเมสรนงอัญญธัมโมเมสรนวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา ชาติเมสระนังอันญาสังคเมสระนังวรังเอเตนะสจักวัชยนะโทติเนโรตุสัตพานบทสนมหากรุนิโกนาโทติอาธิกาคาถามหากรลุณิโกนาโทอาถัยและสัมภาพานิยังคืเรยแตวาพระมีสัพพะกตสัมโพจิมุตมังเอเตนะสจักรวัชย์นะมาโคสุสกุสัตตพามหาคาุนิโกนาโทอาธัยและสัมภาพานิยัง ตูเรจวาปรมีสัพพสปะโตสัมโพติมุตมะมาเอเตนะสัจจวัชนะมาโหตูสาพุปตะวามหาปรุณิโกนาโสชกไยะสัมภะปานินางตูเรจวาปรมีสัพพสปะโตสัมโพติมุตมะมาเอเตนะสัจจวัชนะมาโหตูสาพุปตะวาบโสสถมหาสมัยยะโสเอวเมสุตังเอกังขณิยามพระกวาสเกสุยค่ะติสกพิราวัตุสมีมหาวเนมหาตาภิกขุสังเชนะสัตถิงปัจจามาเตอิที่ขุดสเกซุยสัมเนรวาอารหันเตวิกัสสิชโรกัตพาตุหิเทวตายุเีนะสันนิปติ โหติปะพาวันตังทัสนายะพิสุสังคจจอาตโจะคนังสุทาวาสกายิกานังเทวานาเอตสโหสิออยางโขปะสวะสเกสุวิหารตธิกเราวัชุสมิมาหวันเมหาคาที่คสังเกนะสังเะจัมเตะเสเกตนสเกตสเกัเตนังเตังเตะังเตเกนาสนนะสเตนตาโหติะะัวังังัสันสังนสะสักนังนีนะ ไปยามปีเย e, นะพระกวาเตหรืัว่สังกามุยามาอุตสังกามิตวาพระกวาโตสันติเกปาเจกตาคาถาภาษายามาติอัตโศกาเทวตาเสยตาปิยดามาวะรวาปุริโสสัมณชิตาวาภาษาระยะภาษาทิตาวาพาหังกามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาสุนสุเทวีสุขตาไรอิตาพระกวาโตตวเวโต ปาทุระหั่นสุขัสโคตาเทวตาพระเขาวันตังอภิวาเทกวาเอกามันตังอัตังชุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระเขาวัโตสันติเกอีมาคาถามาาสิมหาสมยโยโกวันสมิเทวกายาสมัคตาอาทะธรรมหอิมาธรรมะสมยยาทากิตายะาวาชตะสังคันติอัสโขอัปราเทวตาพระเขาวัโตสันติเกอีมาคาถามาาสิตัามดาพิโกโวสมาทหารสุจิตตาอัตโนอุชุ ักมะกลางสุสารธิวะเนกานิขเหตวะอินทิยานิรักขันติปันติตาสิทาโขงอราเทวตาพระขวัตโตสันติเกตีมาคาถาอภาสิเชตวะคีรันเชตวะปรีคังอินทากีรังโอหัดจะมะเมชาเตจักรันติสุทาวิปราจักขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโะโขอราเทวตาพระขวโตสัตติเกอิมังคาถานอาาสิเนเกจิพุทธังสรารนางกาตาเสนาเตฆามิสันติอปายาภูมิปหายามนุสังตีหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอาตะโกพระขาวพิคูอมาเจสิเยกุเย,ยนะพิคเวทคสสุโลกตาดาสุสุเทวตา สันนิปาฏิตาโหติตถาคตาสันนายะตพิปุสังกจะเยขุเตภิขเวขาเอโสคติตัมมาทานาอรหันโตสัมมาสัมพปทาเตสัมปีพระกวาตานาเอตตปรมายวเทวตาสันนิปาฏิตาอาหิสุเสยะตาปิมยะหังเอตระหิตเยขุเตภิขเวภวิสันติอนาคตะมัานาอรหันโตสัมมาสัมพปทาเตสัมปีพระกวาตานาเอตตปรมายวเทวตาสันนิปาฏิตา ภาวิสันติสยยะธาปิมายะหังเนธาริยอาจิทิสามีที่พาวีเทวกายานังนามิทิเตยิสามีที่พาวีเทวกายานังนามิเทศิสามีที่พาวีเทวกายานังนามิตาสุนาถาสาธุการมนัสถกะโดยถาภาสิสามีที่เอวัมพันเตติโคเตทิภูเขขวัตโตปัตตสโสสภะกวาเสทศพเวศ สีโลกะมนุกัสสามียะถาภุมาตัฏสิตาเยสิตาทิเบคมพระรามปิฏฐิตาสมาธิตาปุตุสีหาวาสานีนาโลมหาสาธิสศพุโนโอทาสามัญสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัจัสเตยตวาวะเนกับิระวัฒเวตโตอมันติสัทธาสาวาเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิโคโวเตจารามป h a ม m a กลุ่สุตวาพุทธตสสนาเตสปาตุระหุยานาอมันนุสานัสนนัง อภเพเกสตมามาทะถุงสหัสสากศักขถศตรีสตังเอเกสหัสสานาอมานุสานามัตสุอภเพเกน,นตามัตสุถุงพิสาสะพราภูราอภุมการศศพังอภิญญายะวาวัคิตวานาจักุมาแตตัวอมันตยิสัทธาสาวเกสานะเนรเกเตวกายาพิกันตาเตว,วิชานาถาวิโกโยวหังกิตยิสานิขิราหิอนุภุกโส สัตตาสหัสสาวยาขาภูม,มากับิราาวาทวารอีกทีมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสินโนมุตมะนาภิกามูงิี่คือนายสังนิเสวนาชัศสหัสสาเหมาวตายาขาลานะตะวันิโนอีกที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามะนาอภิกามุง พิคูนางสามิติงวันนางสาตาคิราติสาสายาขาลานาตาวานิโนอิทิมาโตชิติมันโตวนาวันโตยศสินโนโมตามนาอภิกามุพิคูนางสามิติงวันนางอิเจเตโสราสสาหัสายาขาลานาตาวานิโนอิทิมาโตชิติมันโตวนาวันโตยศสินโนมตมนาอภิกามุพิคูนางสามิติงวันนางเวสามิตาปัญจัตสตายขาลานาตาวานิโนอิทิมาโตชิติมันโตวนาวันโตยศสินโน โมทัมนาอภิธรรมุทิคุณาสามิเทิงวนางคุมพิโรราชกฮิโกเวตุลสาวิเวสนางพิญโยนาสตะสหัสังยาขานางปัญญูปาสติคุณพิโรราชกฮิโกโสปาคามิตเทิงวนางกุลิมจัตที่สามราชาธารตะโตกาษาสติคันทัพนาอภิปติมหาราชายสัชิโสกุทาปิตาสภะโวินทนามามหาภราติมันโสชุติมันโตวนาวันโตยสัชิลงโมทัมนาอภิธรรมุทิคุณาสามิเทิงวนาง ตาคีน ja no ันจาดที่สังราชาวิรุฬห์ถปบสาาสติกุมพันธนาอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวยทันนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสศสิโนมัทมานาวิกกมุงพิคุณังสังวิติวันนางปัจจิติสังราชาวิรุปโภปภาษาสติกาการนางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวยทันนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสศสิโนมัทมานาภิกกมุงพิคุณังสังวิติวันนางอุตตะรันจัดที่สังราชาจุเวโรตับภาาสติตยานาราอธิปติมหา ราชาเนศสิโสปุตตาปิตัสสภโวินธรรมามหาปรายติมโตชุติมันโตวนาวันโตเนศติโนโมทามนาภิกามุภิกตุนางสมิตริวนาภูวิมาทิสังทตตะระโถตะขิดในนาวิโรุณหะโกกชิเวนะวิรูปะโขภูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัพทัตลมานาหัตังสุวิเนกับิราวัตเวเตสังมลายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสัทธามายาเรนตุเวเดตุวิภูจัตุโตสหจรันโน กามาเสโถโธจากกินุมันทุนี้มันทุจักประราโทโอปะมันโยจักเทวสุโตจะมาตริจิตตะสีนโนจักคันทพโพนโรราชาชนโ,โ,โนสะโพอาคูปัญจ พิโคเจวะติมพารุสุริยวัชศาสเอเตจันเยจราสนงกันพพาสหราชุภีโมทามนาอภิกรรมุงพิพุลาสมิตติงวนาคขาคูณภาษานาคาเวสาราสหัสจัชกาคมภารสัสตราอาคูปายาคาสหยาธิภียามุนาทตะรัฐาจาอาคูนาคายัสสินโนเอราวโนมหานาโคสงปาคัสมิติงวนาเยนาคาราเชสหัสสารันติพิพาชิชาปคิวิสุทธาจักภูเวหายาสาเตวนามัชปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภัายันตธา นาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุโตสันนหาหิวาจาหิภวะหักยันตาาคาสุปันนาสารณนามังังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเถระสมุททางอสุราสิตาทาตโรวาสวาเสเตอิปมันโตยัสสินโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราตานเวขสาเวปาจิตติสุจิตติจักมะหาราโทนมมจีสหะสัตตันจักปริพุตตานาสัพเพวโรจนามกาสันนาหิตวาพรเริงเสนาราหุพัทมาโมปาคมุง สามะโยธานิพัชทานเตพิคุณางสามีสิงห์วานังอาโปจะเทวาปัทวีจัตเตโชวายจตตากโมวารุณาวารุณาเทวาสงโมจายสัสดาสหะเมตตากัลุกกรลุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเททเสตัสทัสทากายาสัพเพนานต่าวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธัมมนาภิกขุงพิคุณางสามีสิงห์วนางเวนทูจัตเทวาสหารีจัตสมาจัตุเวยมาจันทะสุปานิสาเทวาจันทะโมคุภูรากิตาสุริยาสุปะ นิสสัว์เทวศิลป์ยมาคูภุรักกิตานะกขัตตานิภูรักกิตวะอาคูมันทวราหกกาวสุนังวโสโเสโตสสโคปะคาบุรินโสโสทัสเศทัสสักายยศเพนนาตตาวันโนปิติมาโตสุติมันโตวนาวยุลิสินโนมัทมนาณิกาวิงิกุณังสัมิติวนาอาตักุสาวภูเทวาสารมัคคิสิกขาหรือว่าอริชกาจารุชาจารุวาคุปะนิพาสิโนปเรนาสหธรรมมาจารุตาจารุเนชกาสุริเยยสุกเลยยะลุจิราอาคูอาคูวาสวเว วะเนยสีโนทัศเศรษฐาสักายะกับเพลานตตะวันณิโนอิทิมาโตชิติมันโตวนาวันโตยศสิโนโมทามนาอภิกรรมพิี่คุณาจอมิติวงินั่งสัมมนามหาสัมมนามนุษามนุษย์สุตตมาคิตาปตูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกาอาคาคูฮาลโยเทวาเยจะโอหิตะวาสิโน ปรารถนามหาปรารถนาอาคูเทวายาสสสีโนทเสติเัสชากายาสภินาระสาวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสสีโนโมตมนาภิกามุที่ครูดังสัมมิติงวันนาสุการะลุมมหาอรุณาอาคูเวขาณสาสหะโกทาตัญยะหะปรมขะอาคูเทวาวิสปนาสัทธามัตาหาลัทสามิสกาเจยาสสีโนปันนายาอาคาปัชจโนโยทิสาอภิวัสติ พระเศรษฐีทศกายฐ์ยศเพนานตะวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสิโนโมธรรมนาภิกามงพิพูนังสามีจิงวนาเขมิยาตุสิตายามากตะกาลยยศสสิโนสัพพีตการามาเสราโชตินำมาจะอสวาลิมานารติโนอาคูอาทะคูปรานิมิตาทัศเศตทัีทศกายฐ์ยเพนานตะวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสิโนโมธรรมนาภิกามงพิพูนังสามีจิงวนาสัตเทเตเทวานิกายาศเพนานตะวันนิโรธามันวะ เยนะข้าขันชวงเยจันเยกติสาสหะพาวุฒห์ชาติมังคีลังโอคตินามนาสวะ คะเขโมคัสการังนาคังจันทังวะอสิตาติตาสุพรมาประมตโตจักปุตตาอิทิมาโตสหัสสันนังปุมาโรติโสจาโสภาคัสมิจริวนาสหัสสัพรมาโอการนามหาพมาพิพิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสธะอิสระอาปุปเจกะวัสสัตติโนเตสังจามาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิันเตสิงเทเทเวสภามะเกมาราเซนาภิกามีปะ ภา,าษากณะธรรมสัมมัญญาเอตคณะธรรมปัญธารากีนาปัญธามาทุโวสามัญตาปริวารีธามาโวมุสิกาโคจินาอิติจัตถามหาเสนยคณะหเสนาคาเพสยิปานินาตะละมหาจารสารางกัตวานภาาาูมระวังยะถาปวิสโกเมโคธนัญโตสวิชุโกตัทธาโสปจุทาวติสังคุโตอัสยังวเสปันจาสรรยาวาอภิกันอาพิญญาเยาวะภูวะวะคิดวานนะจัก ผูมาตากตอมันตยิสัทธาสาวกเชิญสารเนรเตมาราเสนาภิกันตตาีวิชานาถาภิโสโวเตสะอาตมปะมคุลุนชิตวาพุทธาศาสนาวีตาราเคหิปักามุงในสังโรมปิอิเชยุงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติไตรยสัสสิโนโมทันติสหตูเตหิสาวกาเตชะีสุตาติบทส่วนกิรชยประกรณละโมเมพุทธะเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารยะ ปะระเมสุราสิทธิธรม,มาจะอินทาจะจจะตุโ,โลกากัมพีรักกาสุขสมุทธาภูตุงทังคาจากสักมมพรมะชยะประสิทธิพวันตุเตยชยะชยะธารณิธารณีอุทติอุทตินทินาทีชยะชยาะคนละ พละนิสัยนิไลสายเสนะเพรุลาชพละนรชีชยชยะธรรมปีลโสปีนาเคธนาคีปิสาสะพูตากาลีชยชยะคุนิมิตาโรคีชยชยสังคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณะมุขศาสตราชยชยะจำพาทินาคตุลละคันโกชยชยะคันสกุลนะตุลงสุกละปุชงสีหะพยักผีปาชยชยวรุณะมุขชรัตา ชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธิปนารดีชยยะชยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยะธารณิตเจริญสัธาสุชยาชยยะชยะธารณีสันติทัธาชยยะชยะมังกราปัญญาภรวเคชยยะชยะวรุทายกเขชยยะชยะรักษสสุรพุชชาเิชาชยยะชยะพระเมนะคนาชยยะชยะราชาธิราชชัยชยยะชยะปทวิงสัพพังชยยะชยะอรหันตาปาเจกะพุทธสาวังชยยะชยะมเหสุโร ฮาโรคารินเทวาชยชยพมาสุรโคชยชยทาโควิรุณทาโควิรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวารุนิวรุโนปิจักขิวายโยจักปาชนโโุมาโรทตะรัสโกอาถารัสสมหาเทวาสิทธิตาปัสสาอาทโยปิสิโนสาวกาสัพาชยรามโมภวันจุเตชยธโมจะสังโคจั ทัสสะปาโลจัตชัยะกังเอเตนะชัยะเตเชนะชัยะโสติปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชายะมังคังชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาราสะจปาปิมโตปราชโยปุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยะตถาธรรมคนามเหสีโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาราสะจปาปิมโตปราชโยปุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยะตถาอินทคนามเหสีโน ชายโยผิพุทธศาสน์สว at, ิมตโตอยามรัสสจัปปาปิมตโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเจปโมทิตาชยะตถาเทวัฒนามาเหสิโนชายโยผิพุทธศาสน์สวิมตโตอยามรัสสจัปปาปิมตโตปราชโย โอโคสยามโพธิมันเทปโมทิคาชยะาตถาสุปันนักนาเมหิงสีโนชายโยปิพุช萨สสิริมาโตอะยามรัส萨สจัปปาปิมาโตะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิคาชยะาตถาสัคพามะนาเมหิงสีโนชายโยปิพุช萨สสิริมาโตอะยามรัส萨สจัปปาปิมาโตะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิคาชยะาตถาสัพพามคนาเมหิงสีโนชายันโตโพธิยามูเลสักัาญา นังทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุสระมังคะเรอปาราชิตะสันปลังเกสิเศปะวิปกคะเรอภิเศกเกัพระพุทธานาอัปปโตปโมทติปโมทติสุนักขตุสุนักขตังสุมังคลังสุปะทาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหโตจะสุยิทธะธรรมะจริสุ ปักขิีนางกยายะกามังวาจากกามังปทัทขคีนางปักขคีนางมนโนกามังปะณิทิเตปทัทขคีนาปทัทขคีนานิคตวานะละพันตัเถปักขคีเนเตอัฏฐะรัฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศา,าสเนารคาสุขิตาโหทัสหะขับเพหิยาติภิสุปันสุนสันตุโคลโตเยเทวาอาสมีฐานเนอธิคตา ทีขายุกาสทาโห,ต,ต,าหตุสุกิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพัสตานาลักขันตุชินะศาสนา,ายากาจิตปัทนาเตสังสพเพปุเรนตุมนโนระถาปุยตตะกาเลปอว่าสันตุวสัสวสาวะราหกาโลคาจุปันทาวาเสตังเตสังวินิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตะสุขังอรหันตุยะทารัหัง บทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวามีสุตังเอกังสัมยามภะควาสาวติยังวิหารติเชตะวเนอนากะปินทะปินทิกัสสะอารามีตตะโขภะควาพิขูอามันเตศิพิขโวติพะทันเตติเตพิขูภะควโตกัจโสสงภะควาเอตทะโวจัอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตา ธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจติตัางจักขาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเตติปัฏถเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังขารานิสติอุปาทาวาภิเขเวตถาคตานานุปทาวาตถาคตานาทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัเพสังขาราทุกาติ ต่างคถาคาโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอ,อาจิคติเทเสติปัญจเพติปัตตาเพติวิวรารติวิภัสติอุตานี กโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังภิกาวาสธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวะขจิกติเทเสติปันตะเปติภัตตาเปติวิวรติวิภัสติอุตามีกะโรติสัพเพธรรมานตาติอิทัมวะมวโฌภะวะอัตตมนา เตพิคูพระกวะโตภาสีตางกพินานทุนติบทสวยพัฒเกกระตะาถา,า,าแปลอัตติตังนานาวาคะเมยานาปิากังเขอนาคาตางบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พังพาวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตามปฏินันตังอันปัญจาณาคาตัง สิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมายกถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังคุมปัง,ง,งตังวิทามนุกูหาเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่ายอนแขนเขาควรป้องคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาทมปงา,มา,างโกัญญามรณงสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาอิโนสังฆารันเตนะมหาเสนามัชุนาก็การปฏิเยนต่อมัชุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมาทันติตังตังเวพาเทกะมะโตติสันโตอาจิคเตภูน้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดขานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคะปัจจเวคะนะ แปลสัพเพ Transfer. สังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข้า,ส,ขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกทนญากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บต,ตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราค่ะ ุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยาบริตัพันอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชิตชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิายตาตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมรณะเมนิยาตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายางกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตะวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณฉุดโทองเขาทริงเสียแล้วอธิเสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาะดี่คารังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนคืนนีรัดถังหาประโยคนี้ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารตั้งหลยไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมนิยมีความเกิดขึ้นแล้มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชัชฌ์ตอุปปัชตะวานิโรชันติทันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสมโมสุโขความเข้าไปสงบรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติะจะสัตวทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสุจาะมาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัดเทวหังมาริสามีจะเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนการนนะทีถิเมินข่าสังโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสดเมตายังกิจิยังกิจิกุสรางกรรมบางสพเพหิพระเตห,หิกพระเตหิก,หกตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุอนโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิขาตาธิกายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาบมุจตุมาตาปิตา สุขิตาโหตุทุขาปมุจจะตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพายัิกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพอาจาริยุปัจจยักสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพลักตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจะตุสัพเพสามะทีนาสัมมิชนตุโว บทสวดบูชาหลวงปูท่ทวดนโมโพธิสัตว์อะคันติมายะอิติพัพควานโมโพธิสัตว์อะคันติมายะอิติพัพควานโมโพธิสัตว์อะคันติมายะอิติพัาะวาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาวสินีทูเปคาเรโปธิคาเรตหิงตหิงต,งตาธรรมมาทานนะพระวันตุปุชิตาสถิงการุณเตทวิหารมมทะเลเทราจามชานวกาจพิคโวสารามิกาธานาปฏิอุปสัสสกาขามาจาเทสานิขามาจอิสลา สัมปานาผู้ตาสุกิตาพวันตุเตชลาูุชายเยปิจันพาสัมภาวะสังเสระชาตาอัทโวปปาติกานิยาในการธรรมาวรางปฏิจเตสัเพปิทุกสัการณูุจสังขยางธาตุจีลังสตังธรมโมธรรมัตราจปุคาราสังโพโหตูสมะโควะอัทายะจักิตายะจักอัมเหรักตุสัตธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโนวุตถิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยมปะเวทิเตปะสันนา โหตูสพ,พปิปานิโนพุทธศาส,าสนาทมสัมมาทานางปเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวยะวุธิภาวยสัตตานางสมิธางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอตระชางน,นิจจังรักขันตุปุตตะกางเอวังธรรมีนะราชาโนปะชฌางรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชะนักคาถาบทส่งเทวดา ทุขัตปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพทังปุญญาสาาัพพทังสัเพเทวานุโมทันตุสพัพพสามปฏิสิทธิยาทานาถัทันตุสพัพพยาสีลังละขันตุสัพพังภาวนาพิรตาโหตุภาชันตุเทวตาคตา สุมางคะราคาถาโหตุสัพพัง oui. สุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัมพัทธมานุภาเทเตเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภราปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนระขังพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนละขังพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเิเชนระขังพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเิเชนระขังพันธมิสัพโส สัพเพพุทธาภรัตาปัจจกานันจะยังพลังอาหารตอนนั้นจะตีเชนละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพตาปจจกานันจะยังพลังอาหัรตอนนั้นจะตีเชนละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพตาปจิกานันจะยังพลังอาหัรตอนนั้นจะตีเชนละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพตาปจจกานันจะยังพลังอาหารตอนนั้นจะตีเชนละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรพตาปเจกานันจะย,ยังพลังอาหารหันตานันจะเทเชนาระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระขังพันธมิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้มล้าอุทิศวาาเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้สเสด็จสู่สวรรค์ทารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิหรมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศโกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทางขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและลราวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปกลที่สังข์ชิงอมลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพะระลิทธินุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิมงคลกั่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด